สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ Health Center ต่างๆนะคะ ศูนย์สุขภาพ ในชีวิตประจำวันของพวกเราอาจจะไม่คุ้นชินกับประโยคนี้หรือคำคำนี้นะคะว่า เอ๊ะ ศูนย์ที่ดูแลสุขภาพมันมีอยู่จริงหรอ แล้วมันทำกิจกรรมอะไรบ้าง มันขายได้จริงไหม มันเป็นธุรกิจหรอ นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Health Center หรือเป็น Nutrition Health Center นะคะ ตรงนี้เนี่ยในประเทศไทยมีอยู่จริงนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่ในจุดที่เราเข้าไปใช้บริการนะคะ เอ่อ นักท่องเที่ยวส่วนมากมาใช้บริการพวกนี้นะคะ หรือคนในประเทศเองก็ตามที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพ เริ่มแสวงหา เรากลับมามองตัวเรานะคะ ในอดีตเราอาจจะแข่งขันกันในเรื่องของ Luxury ค่ะ เราแข่งขันกันที่เราจะใส่เพชรนิลจินดา เราอาจจะแข่งขันกันในเรื่องของการถือแบรนด์เนมนะคะ การได้ถือกระเป๋าแพงๆนะคะ รุ่น Limited Edition การได้ใส่ Luxury Watch การได้ใส่นาฬิกาที่มีจำนวนน้อยนะคะ แบรนด์ที่หรูหรา อาจารย์ไม่จำเป็นต้องพูดยี่ห้อ พวกเราน่าจะเข้าใจนะคะ เอ่อ สามล้าน ห้าล้าน ยี่สิบล้านนะคะ เราว่าพวกเราก็น่าจะได้เห็นผ่านทางโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะคะ Instagram Facebook ที่เราคนดังได้ใส่เสื้อผ้าราคาแพง ใส่นาฬิกาแพงๆ ใส่จิวเวลรี่แพงๆ ถือกระเป๋าแพงๆ กระเป๋าใบหนึ่งบางทีราคาเท่าบ้านหลังหนึ่งนะคะ คิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ที่นิสิตทราบ พวกเราทุกคนรับรู้ในสิ่งนี้นะคะ เป็นมาช้านานค่ะ เป็นมาช้านาน เป็นมาตั้งแต่ในสมัย เอ่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว คนก็อวดกันแบบนี้นะคะ เชื่อหรือไม่คะ แนวโน้มหรือเทรนด์ในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงนะคะ เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง สิ่งที่ผู้มีอันจะกิน ผู้มีเงิน เศรษฐี คนมีการศึกษา แสวงหา แล้วก็แสดงออก คือการรักษาสุขภาพ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ ว่าในปัจจุบันนี้ คนเราถ้าเลือกได้นะคะ จะเลือกการมีสุขภาพดีนะคะ จะเลือกการมีสุขภาพดี ดังนั้น Health Center หรือ Nutrition Center จึงเป็นสิ่งที่เราสามารถพบได้ในปัจจุบันนะคะ เราสามารถพบได้ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น โรงพยาบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลินิกเอกชน ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะคะ เราสามารถพบศูนย์พวกนี้ได้เป็น center เลยค่ะ ให้บริการอะไรบ้างคะ ให้บริการในการตรวจสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจโดยแพทย์แผนปัจจุบันหรือแพทย์ทางเลือกนะคะ Integrative Medicine นะคะ เป็นการจ่ายยาแบบบูรณาการนะคะ เช่น มีการตรวจเลือดแล้วก็วิเคราะห์ถึงโรคปัจจุบัน แนวโน้มโรคของอนาคตนะคะ แล้วก็จ่ายยาหรือวิตามินอันจำเป็นที่จะช่วยส่งเสริมให้เรามีสุขภาพดี ชะลอการชรานะคะ นั่นคือหมายความว่าในร่างกายของคนเราเนี่ย เซลล์ของเรามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยนะคะ เคยได้ยินคำว่า baby face ไหมคะ baby face อยากมี face แบบ baby ตลอดเวลา คือเนื้อเนียนนุ่ม ผิวละเอียดนะคะ รูขุมขนกระชับนะคะ ยิ้มแบบไม่มีรอยตีนกา ไม่มีรอยเหี่ยวย่นนะคะนะ ไม่ต้องรองพื้นเลย ผิวนี่ใสเปล่งปลั่ง ไม่ต้องทำเลเซอร์ แต่ในปัจจุบัน เราต้องยอมรับว่าเซลล์เราแก่ลงทุกวันค่ะนะคะ เซลล์เราแก่ลงทุกวัน ตั้งแต่เราอายุ ยี่สิบห้า เซลล์เราก็ turn ที่จะแก่แล้วนะคะ เริ่มจะเปลี่ยนจากเซลล์ธรรมดาเป็น aged cell นะคะ เป็นเซลล์ที่มีความชรานะคะ บางทีก็สามารถเอ่อกินเซลล์ที่ตายไปแล้วได้นะคะ ร่างกายเราจะย่อยสลายเซลล์ที่ตายได้ บางทีย่อยไม่ได้นะคะ ดังนั้นจึงต้องมีวิธีการรักษาเยียวยาที่ทำให้เราดูหนุ่มสาว ตราบนานเท่านาน และนั่นคือที่มาของ Health Center พวกนี้นะคะ สอนให้เรารู้จักการรับประทาน You are what you eat เคยได้ยินไหมคะ คุณทานอย่างไรคุณเป็นอย่างนั้นนะคะ สาร antioxidant ที่มาจากอาหารที่มีสีต่างๆ โดยเฉพาะสีเข้มๆ เช่น สารสีแดง สารสีม่วง สารสีส้มนะคะ จะช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย ช่วยลดการเกิดการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ ลดนะคะ การเกิดอนุมูลอิสระในร่างกาย antioxidant สารป้องกันการเกิดออกซิเดนในร่างกาย ช่วยทำให้เซลล์ของเราไม่ turn ตัวเองเป็นเซลล์มะเร็งนะคะ นี่คือ healthy eating healthy habits ที่ health center ต่างๆ พวกนี้ช่วยสอนเราให้ความรู้นะคะ แล้วก็ทำให้เราดูหนุ่มสาวไปตลอดกาล ไปตลอดกาลในวงเล็บนะคะ อาจจะต้องใช้การแพทย์ช่วย อาจต้องใช้โบท็อกซ์ช่วยนะคะ อาจจะต้องใช้ Thermage นะคะ อาจต้องใช้เครื่องมือทางการแพทย์บางอย่างในการช่วยนะคะ รวมไปจนถึงการรับประทานเราบอก healthy eating เราต้องรับประทานอาหารที่มาจากกระบวนการที่ ผ่านความร้อนน้อยนะคะ หรือสั้น กระบวนการที่ผ่านการปลูกโดยปราศจากสารเคมีนะคะ ต้องมีการควบคุมจัดการเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนัก เช่น weight management ต้องสอนนะคะ เราควรมีน้ำหนักที่ปกติเท่าไหร่ กลับไปดูเรื่อง body mass index นะคะ บี เอ็ม ไอ มีการ detoxification มีการที่จะล้างพิษร่างกาย ล้างได้อย่างไรนะคะ เคยได้ยินไหมคะ การที่เราบริโภค งดการบริโภคอาหาร สาม วัน เจ็ด วันนะคะ ไป detox นะคะ หรือรับประทานน้ำปั่นอย่างเดียวนะคะ น้ำผักผลไม้ปั่นอย่างเดียว ไม่ไม่รับประทานเนื้อสัตว์เลยนะคะ มีโปรแกรมแบบนี้เพื่อช่วยฟื้นฟูร่างกาย สิ่งหนึ่งที่เป็น knowledge ที่มีค่ามากเลยนะคะ คือความหิวค่ะนิสิต มี paper หลาย paper นะคะ ผลงานวิจัยหลายตัวได้บอกไว้ว่า เมื่อเราหิวนะคะ เมื่อเราหิวร่างกายเราจะดึงไขมันส่วนเกินมาใช้ ดึงไขมันแล้วเปลี่ยนมาเป็นพลังงานให้เราใช้ ดังนั้นถ้าเมื่อเราอิ่มตลอดเวลา เราไม่มีการเผาผลาญไขมันส่วนเกิน ที่พอกอยู่ตามแขนตามขาตามตับนะคะ ไขมันที่สอดแทรกอยู่ตามกล้ามเนื้อต่างๆของเรานะคะ ไม่ได้ถูกนำมาใช้เลย ก็พอกเป็นส่วนเกินทำให้เราเกิดภาวะน้ำหนักเกินขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดังนั้น Weight Management Program จึงเป็นวิธีการที่จะสอนให้เราจัดการกับน้ำหนัก ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักส่วนเกินหรือน้ำหนักส่วนที่ขาดนะคะ ทานอย่างไรเพื่อให้ได้กล้ามเนื้อนะคะ Detox อย่างไรที่จะดึงไขมันส่วนเกินมาใช้หรือล้างพิษต่างๆ Culinary Experiences มีการสอนถึงการรับประทานในสิ่งที่เราไม่เคยรับประทานนะคะ พืชพันธุ์ธัญพืชบางอย่าง ทานแล้วเป็นประโยชน์มาก แต่เราไม่มีความรู้เราไม่เคยทราบ ดังนั้นองค์ประกอบของกิจกรรมเหล่านี้จึงเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถที่จะฟื้นฟูร่างกายและจิตวิญญาณของเราได้นะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้และพบกันในคลิปต่อไปค่ะ